มีแต่รุ่นซับมือ เบิ่งครับ โอ้ ซับมือเลยเฮียกับมืออีก เอาแนวใส่แนวใส่แล้วนะ ครับพี่น้องผม ตกปลาหาอยู่หากินครับ เมื่อนี้พามาลุยอีกแล้วครับผมหลังจากช่วงเทศกาลสงกรานต์ กลับไปเยี่ยมญาติพี่น้องไปหาเล่นน้ำพี่น้อง สองสามมือครับผม เอ่อพากลับมาลุยทางสกลที่เก่าครับผม เบื้องไม้เฮา น้ำนี่ค่อนข้างลึกครับไม้นี่ ปลา ผักตบครับผมผักตบขี่สนมผมทีมงานกำลังขน น้องยังกว้างครับผมเข้ามากัดเอาแจนี้หน่อยนึงครับผมด่างกัดเรียบร้อยแล้วก็คืออันนี้ฮือขึ้นมาหน่อยนึง ฟังพุ่นฮือขึ้นฟังครับผม ทีมงานกำลังลุย เอ่อกะมาเจอดงปิงคือเก่าครับผม นี่ครับผม ตัวแรก ประเดิม บักไงครับผม ปริงคราวครับปริงคราวแล้วก็อีกตัวนึงจะนี่นี่ครับผม สักใส่ขี้ดินไว้ครับผม เดี๋ยว เข้าไปเบิ้งไอ้ที่กองไอ้เบี้ยอยู่กับมี่ นี่ครับผมมาเบิ้งปิงอยู่นี่ กองไอ้เลี่ยอยู่ มีแต่ ระดับ
บิ๊กบิ๊ก
ปิงข่าวครับผม มีแต่รุ่นซับมือ เบิ้งครับ โอ้ ซับมือเลยเฮียกับมืออีก <laughs> ดงปิงครับดงปิง ทีมงานดึง พักตบขึ้น ดึงขึ้นมากอะมี ป่าขึ้นมานำครับผม เอ่อที่แรกไหลออกทั้งขางครับบัดนี้ป่ามันออกไปนำก็เลยจำเป็นต้องได้ลงแรงเพื่อดึงหญ้าขึ้นยังขึ้นทั้งฟังเพื่อที่จะเก็บเอาป่านำครับผมคันคันไหลออกไปพุ่นนี่ป่าออกไปเบิดครับ เดี๋ยวเฮ็ดน้ำปูแน่จังหน่อยครับปูเอ้ยลูกหลานมาหาอยากหากินขอให้มันมาเด้อดีป่าไปอยากไปกินปกปักรักษาอย่าได้ตื่นในท่วงขอให้มันมันครับมัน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  เฮ็ดน้ำปูแล้วเดี๋ยวขอรับเศษปูแน่จักหน่อยครับผม เพื่อปูเพิ่นให้มันครับ เหลือก้อนสุดท้ายครับผม เอาแหซ่อนแล้วก็ ฮื้อพักตบขึ้นเบื้องป่าที่มันน่าคิดว่าป่ามันน่าจะเข้าไปอยู่ในก้อนนี้หลายเติบครับผม เดี๋ยวฮื้อตัวนี้เราจะวาดแหกันครับ
ค่อยดีขึ้นหน่อย เขาที่ต้นนี้
โอ้ยแพ้ที่ขาดล่างเลย
เออเอาเอาเอาดึงออกก่อน จะเปิดกล่องแล้วดิ มันหาฟองเสียงดิอันนี้ปลาเตี้ยนประหลาด
โอ
ประหลาดเตี้ยนมัน้งูตะเตียเตี้ยน
ประหลาดนะ
แต่ว่างูตะเตียนี่ประหลาดนะครับนี่
ยกขึ้นได้ปะดิ
ได้แล้วเนาะ
ได้ละได้ละ
นี่ตัวนี้ขาวอีไทยก่อน
เดี๋ยวได้นี่ตัวตัวนี้มันทับกันอยู่นี่ นี่นี่มันทับอยู่ตรงนี้ นี่ โอ้ฝ่าออกออก
คนอ่ะว้ายอย่าว่าแต่โลกว่ะปล่อยว่าแล้วอย่าออกพ่วงยังวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า โอ้
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยมันบ่ขาดหรอก
เอาฮุบขึ้นมาเลย โอ้ตายตาย
ไปบาท
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไปทางไหน
ฮุบเอาขึ้นมาตีนเฮีย
เอาขึ้นนี่ละขึ้นได้จอนเนี่ย
พี่พี่พี่มาขึ้นพี่มาขึ้นพี่
โอ้หมื่น
ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง
ปิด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 น้ำเขาเลยจ้าว่ะ
เอ้ย
เอานี่ละนี่ละมันจะของไว้เอานี่ละนี่ละลง
เอาเอา เออละละเอาลงให้ละโอ้ยสองโตบักง่ายครับผม
แห้งว่านี่
ปอปากไงปอตะเพียน
คันเขาบ่สอนนี่เต้นออกนี่นี่ซึ่ง
แบบทางลูกเหียบาท
เดี๋ยวเราเข้าที่ไปย่างเข้ามาใส่
นี่ลูกเนี่ย
นี่ระเบ้อรุ่นนี้ระเบ้อยิงนำกำนะครับ เห็นมือสี่ห้าตัว
เอาลงลง
ตายก่อนนะ
มันจะเป็นน้องอื่นคน
ตัวใหญ่ไปนะ
ธรรมดา มันแข็งแล้ว
เออ
ตัดใส่โฟมไปเลยซ้ำวันไต
สองน้อยนะ ลึกขนาด
ไปยืนเอาก่อนโอ้โหเงี้ยปลาดุกนะ
มันมันแทงกว่าเขา
ไปก่อนนะ บ่อนบ่ คือวานเลยสิ ปิ้งปลากินข้าวเที่ยงครับผม ปิ้งปลาลัดปลาขาว แล้วก็มีปลาอีกหลายตัวอยู่ครับที่
ลืมหมอส้ม
ปิ้ง สุกแล้วครับผมมื้อนี้ ครับอันนี้ปิ้งสุกแล้วก็มีครับ
โอ้นี่นี่หลายที่ของเก่าดิ
มาเลยครับพี่น้องผมกินข้าว
จริงปากกาไม่ใคร
ทำกันครับผม ข้าวใบ ใบสอง ใบสาม ปิ้ง
ง่าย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 ฮะ
ปลา
เลยเลยขามาขามาจองเลยมะ
นี่ครับ ปิ้งปลาไหล
อ่าไม่ไง
เออขี่สนมคืนเอาแฮสซอนเอาได้ปลาไหลมานำครับ เดี๋ยวกินน้ำปูเนี่ยจักหน่อย เด้อปูเอ้ยกินข้าวน้ำลูกน้ำลาน
ยังได้ย่างเดียว
กินแล้วก็ขอให้มันๆช่วงบ่ายเฮาสิ ไปลุยอีกจักหน่อยครับผม
โอ้
เพื่อได้เติมไปกินแรง
ได้เบียร์อยู่นี่อยู่ใส่บุญ
มื้อนี้ได้ปลาตองไก่มาตัวนึงเลยครับ
ดีมันบอก
อืม
ก่อนกินข้าวครับผมน้ำรองคอจักหน่อย
แตกแล้วผมทั่วกันหมดเลย
อืมจดๆ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เอาใส่ใหญ่ขึ้นได้ไหม มาเลยครับเด้อ มื้อนี้จัดเมนูง่ายๆปิ้งปลาครับผม
เดี๋ยวมันประกอบส้ม
นี่ ปลาเท่า
มันมาวัดของ
ซับเป็นตอนเป็นตอนครับผม
อาจารย์แดงนะ
อืมปลาเนื้อแน่น
ดึงนี่ว่า
อืม
แต่มันอาจารย์
ยังปลายังน่ะ
อืม
มันคงยาว
ผมบอกว่า
บ่ยาย
แซ่บสุดๆครับ
ปลาล่าเลยทุกอ่ะมา
อืม ปลากำลังไข่ ว้านี่ครับผม ไข่ปลาท่านได้สุกเลยนะ กินเลยกินขี้เก่าครับผม
ถ้าปลาน้องนี่หลายหลายสิ ขึ้นหัวเป็นแค่เป็นแค่
ตัวฮอนก่อนสงกรานต์นะคะ
เนี่ยเขาคักดิ บริยานนี่หญ้าอยู่วานปกไม้ปกไหลรู้ดิเพื่อนรู้ซุ่มมา
อย่าห่างบ่
เออเหี้ยสามเส้นเขาสี่เส้นเขาอยู่นะ ขั้นเอาเลยดิ
อืม เยอะเนาะ
แบ่งไปหาตะย่านะปะบูฮะ
คนแซ่บ
อืม
อืม
เอามันยาวกว่าบู
คน
พอแล้ว
แต่มาอย่างนั้นนะมันจะพอดีนะ แล้วก็เดี๋ยวนั้น
จะหันปากปลาบูใส่เพียวอะไรโลกสิให้
ว่าบ่รู้เนาะ
เบียยำยางกูดิ
เมื่อมันขาวแล้ว
อืม
ตัวแล้วก็ปลาเนี่ย
เจ๊
อยู่ไหน
เจ๊กินเหล้าอยู่เมื่อไรเป็นปากมันไม่เสีย
เราโต
ก็แต่วันที่สิบเอ็ด
ตอนเขาแพ้ได้ ได้สองตัว
ก็แต่วันที่สิบเอ็ด
ตอนนี้แหแหตัวนี้ได้ตัวหนึง
ตั้งแต่บุญตั้งแต่บุญหมอลำ
แล้วก็แหที่แรกเขามุ่มหันได้อีกตัวหนึง
เรียกว่าทศิลป์
ที่ตัวนั่นละ เจ้าได้ขึ้นมาอีกตัวหนึง
ได้เมื่อกี้นี่เด้หมอน้อยได้ตัวสอง
เอาละ
สามวะ
ห้าตัว
เสียงนี่
หน้านี่แหละนี่ก็ได้ตัวนึง
สามคน
ปลาแค่ประมาณตัวโลประมาณห้าตัว
ไม่ได้ไปใส่เลย
เรียกว่าไฟประมาณกับยาอยู่มาใช่ไหม เราต้องหามือก่อน
มาใส่
มาเนี่ยแบบเงาเอาประมาณปลาสมิแล้วป่ะ
พุ่มเนาะ ไม่ได้ว่าเห็น
เอาให้
เราชุ่มเนาะไปก่อน ตัวกลาง
คือต้นเดียวบนต้นมัน
ย่างเลาะแข่ง
ทางตะวันออก
ว่าแค่บ้านนงมาไฟมาเขาย่างผ้ามาเลยตึกสลุงเนาะเนาะเรา
อืม
เก่งเลยไม่ยิ่งได้
บ่
ย่างผ้ามาเลย
ครับพี่น้องผมหลังจากที่กินข้าวเที่ยงแล้วเราก็มาลุยกันต่อครับผม ไปดังกินข้าวเที่ยงแป๊บเดียวครับผมกลับขึ้นมา น้ำใสนะครับ <laughs> จากที่น้ำคุ้นๆตอน เมื่อที่แรกกลับขึ้นมานี่ น้ำใสแล้ว ครับ แหเขายังหอยต้องแรงอยู่ ปลากะจักซี่ซ้ำใดแต่เห็นมีโดดอยู่ครับผมปลาตะเพียน เอามาลุ้นกันเบิ่งครับสิได้ตืมบ่
มานมานมานมาเขายิ้มเดียว
เจ๊มึงตีนดังนะพี่
ถาวร บ่เห็นเลยมีตำ เอาไปยัง
เอาสวิงไปบ้าง
บ่แล้ว
เอากระตุกลงไปปะ
กำปลาดิมัน สองตัวเลยดึกแม่ตัวใหญ่ นี่ดึกแม่ตัวน้อยก็ยังไกลวะ
เนี่ย
ตัวน้อย
มึงเอากระตุงไปน้ำฮะ
ให้ออกก้อนข่อยยังหันไหม เออ
เอาแห่เอ็นลงมาวัด ที่ลบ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  ตัวไม่ใหญ่ดอกวาดดูสิ
บ่
โอ้ยเปียงเลยนะ
ซัดน้ำก็คักกันเนาะ
โอ้ย
เจ้า
ยังสิวาดใส่เลยบ่เดี๋ยวนี้
เจ้าแงกหัวลบ เลย
หวานไทยมันบ่ได้มุดตม
บ่ได้มุดหยังกระสร้างมัน ว่าจะได้วาน
โอ้ย
คันบ้วนก็วานปกรถแม่น
ก็เพิ่นขึ้นห่างก็เพิ่นเหยียบแต่ทางนั้นละเอียงไปทางนั้นละห่าง
เออตัวน้อยดิ เอาไป ถือบ่บัด
บูหลาย อ้าวแม่งคือขึ้นเทิงหลังแหบาดลอดแหออกมาบ่วะ ใส่ลอดแหหกเส้นออกมา
โอ้ตัวนี้ปลาข้อไป จับบ่อยู่เลย
อยู่เลย จับบ่อยู่เลย
เฮ้อ
พอดีนี่แล้ว ใจเพื่อจะคาดที่เพื่อขึ้นมานี่หันใจอยู่กลางเหเลย ไม่กำลัดไว้ได้เลย
จะวานมาถึงหมอนไผ่เอาเอาเอามุดลงไปหัวฟาดไม่ซะ
เฮ้อ
มุดลงไปหัวฟาดไม่ซะแบบ
กระบูเนี่ย
เอาคือมีติ๊กติ๊ก ยกมือ
เฮ้ย
โอ้ปลาบูบ่
เอ้สอง โอ้ยปะปูนี่ละไผ่
เป็นไงไงอยู่สิ
นี่
ก็คือชื่อเลย
ปลาปลาลำตัวนึง
โอ้เตะป่ายังบ่
เฮ้ย นี่ปลาได้แห่ไหน
เออ
เห็นมันไผ่อยู่ได้บังเจ้าบุญลงไป
เออปลาขาว โอ้เอาไหม
เอาละแม่ โอ้ยใหญ่ตัวนี้
ว่าแล้วจอบโดนแล้วมันเป็นอันนี้ โอ้ย
ที่เขาเหยียบตัวนึงอยู่ดิ
โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ปลาตัวนี้
ปลาคอ
ปลายัง
ว่าปะตอง บ่ต้องกับปลา ปลาข้อบ่ขึ้นแห้งไปนะ
บอกว่าเขาฝันว่าเห็นน้ำมันบุ้ยขึ้นรับกลนะ
เฮ้อ มันมีฟองคือไดกันนี่นะ
มีฟองขึ้นน้ำกลบ่
แม่น
บ่ต้องซะ เราคิดมาก เนี่ย หรือว่าให้เขาย่างบ่ปะบู
เป็นแม่ก็เยอะก็ดี
บูตัวใหญ่ไปนี่จะจะไปใส่ยังไงเดี๋ยวนี้
เทียบหลังนะเกาะหลังนะ
ฮะ
เทียบกับกระดูก
อ๋อบ่มีใส่เบ็ด
ลายพอดี
ตายรถนะ
อ๋อบ่มีใส่เบ็ดเด้อ
แค่กระดูกมันจะรุ่นมันต้อง
ฮะ
ฟัง
ดังอึกเลย
ฟัง ฟังฟังเสียงแล้วคือสิบ่ตารอดเลย
ดังอึก
บานแต่แม่นตกต้นไม้นั่นตับแตก
โอ้ใหญ่ไว้ตัวนี้บอลใหญ่อ้าวกระตุงล้อไปย่างบาดนี่ โอ้ย
มันสิลงหม่องเด้มามัดไหมเด้อ ตะเพียนน้อยโอ้ เห็นว่าเจ้าเฮ็ดหยังเจ้างุ้มแหให้ข่อย
เอา
ปะ
เนี่ยไปใช้ระบาดนี่
หมูปะปะปลาจุกลาง
อ่ะวานป่านั่นป่าสกลางป่าป่าเพียงสัน
ตัวใหญ่เป๊ะ
เออ ตีตัวนั้นปุ๊บกับป่าตะเพียนน้อยตัวนี้
นั่นละผมวางเป็นพวกปลาขาวแล้ว ก็เลยมันที่ค่าแหอยู่กันเป็นปลาขาว
เด่นดื้อดื้อดื้อ
เออนี่ดิเป็นต้น
ก็เป็นปลาขี้ไทยไงวะ
ปะ ปะปะกับปลาจุกลางมันเป็น เป็นลูก มันปลาไทยไหม
เปิดไปเบิ่ง เล็กคือหกสี่เอียว
โอ้ปลาของไงยังอยู่ไง ปลาเป็นเบิดแล้ว โอ้ปลาปลากันนี่บ่บ่บอด สอง โอ้ยปลาปลากันนี่บอดเหรอ
ปะบูเพี้ยนปะบู
เออผมก็กินนี่แหละ
ใหญ่จำนั้นกินตัวนั้นมันไม่ร้อยเศร้าร้อยสามสิบผมว่าไปส่งเขาอยู่ภาคน้ำ
ผมกินนี่แหละ
เพิ่นนี่แหละถ่าย มันหา
หาเขาขึ้นแล้ว
เยี่ยวหอน เอาแม่เอาแม่ถึงวะ
ปลาหยังไงน่ะปลาตอง
โอ้ดึก เคียงกันอยู่
เรียบร้อย
บ่ได้แล้วเข้าหลายเดือนบ่เข้าเข้าไป เข้าเข้าอยู่
มันแม่นปลาขามมิดอยู่บ่เลย
ไว้บ่ฮอดครับผมบ่พูดซื่อ
เต็มคาราเบลแล้ววะ
ความคักขนาด
เรียบหลังผม
ค่ำแล้วครับผม มาเบิง ผลงานมือนี้ครับผม เทลงไปเทแรก โอ้มือนี้น่าที่เต็มกระมังว่ะกระมังนี่บ่พอแน่นอนเลย เอากองฟุ่ม เมื่อกี้น่าจะให้มันอยู่กองฟุ่มนานดีแล้วนะ เออมันหล่นในกระมังนี่
เดี๋ยวที่มันเป็นน้ำแข็งนะ
ทำอย่างนี้
มันกิ่วมันกิ่วเออมันกิ่ว
ยืดเลย เรื่องเงี้ยงปลาด้วยเรื่องเงี้ยง
ตัวนี้เป็นไงวะ
เครื่องอะไรบ้าง
เป็นปากหน่อยแท้ๆ เออมันเป็นกิ่วแบบนั้นได้มันเสียบเข้าไปในหางมัน
เออมันแกะออกได้อยู่
โอ้มันก็บ่เห็นปลาไปช่างเนื้อเป็นจังสิ
มีแต่ตอนปลาบัวตัว
แก้วว่ามันฆ่าอย่างมัน
เอาใส่ถัง
นี่มันหอยพร้อมบ่เด้นะฮะ
ยังอยู่เลยนี่
หอยพร้อมไหม
หอยที่กัดแล้วใส่ อื้อ
ดาวยังบ่อยู่
เต็มแล้วผม
เต็มกระมังเต็มลังโฟม
เลยบ่ ก็จะตั้งมาไป
เอ้ย
น่าจะบึ้มผมก็บ่จัก
ฮะ
ก็จะสั่นน่าจะบึ้มผมก็บ่จัก
บ่บ่บ่ถึงป่ะ
ถึงบ่
โอ้ยห่างกันหลาย
น่าจะบึ้มคิดลึกให้จะบึ้มเดี๋ยวเทมาเลย
ก็ปางตัวโลข้างหลาย
ไม่ได้สิเลือกได้บัดนี้ที่เต็มเลยนั่นแหละ
โอ้มันบ่มีเนี่ยใส่ก็ต้อง
ครับบ่
ตัดออกเอาแล้ว
มันต้องคัดยากคัดปลาบูนี่ออกนี่หู้เลย
แมนปบูบ่หลาย
ปาดคัดออกอย่างเงี้ย
เฮ้ยไปแล้วตัวนะ
เออ
มีอีกอยู่บ่ย่างฮะ
ปลาจังแล้ว
เบิ่งผลงานครับผม เต็มกระมัง เต็มกระมังเต็มกล้องโฟมครับ ปลา นี่ครับ ปลาตะเพียนใหญ่ครับผม โล
น่าจะได้
เกินโลเลยปลาตัวนี้ตัวรถผมนี่ เอาฝ่ามือจางไหมใหญ่กว่าฝ่ามือจางอีกครับผม
เจ้าว่าช่วงโอ้ขีดนึงไปแล้ว
นี่ตัวใหญ่ มันปวด ไม่แบ่งเดือบัดนี้
ก็ยังเอาอยู่เลยเบิดนี่
ก็แบ่งเข้าปลานั่นแหละปลาปากนั่นแหล้ว
เอาแนวใส่แนวใส่แล้วนะ
มีแต่ว่าง
เอาเด้อนะใช่หา
มาที่แบ่งปลาปลาก่อนนี่ เอาถังเฮาเอามาใส่ปลาบูเลย
ใช่ว่า
ทางไหน
นี่ถังซีมเงิน
ใช่มันเด็กคนได้ไหม
เปิดออก แยกปลาบูใส่นี่ จะพ่อปลาบูนี่เต็มถังเลย
มันมาแบบบูบัน
ปลาบูเฮาสิได้แบ่งอันหาพูดตัวยาวเราบ่เอา
โอเคครับ ก็มาประเจือบ โอ้ไม่ไข่ตัวปลาบูก็ไม่กิน
แม่งอะได้ปลาอย่างนั้น
กองกับโบราณนะเฮ้ย
ข้อโลครับปลาข้อโล
ปลาบูซื้อได้ไปสิบโลปลาบูก็ได้
โลสอง อาจจะได้โลสอง
ได้อยู่โลไปได้อยู่ดอก
เพราะว่ามันจอย
เอาปนกับปลาปากนั่นละปันกัน
กระมังมาเทใส่ปลาบูไปเลย
ไปชอบมันก็เห็นใส่ปลาเนี่ย ชอบให้ก็เห็นวะ
ปลาบู
หนึ่งสอง
ปาบูนะพี่อาย
ทางดัง
แบ่งกันปั่นกันเสร็จเรียบร้อยครับ ปลานี้น่าจะประมาณคนละ
ฮัลโหล
ห้าโลครับผมบ่ขาดดอก
บ่ขาดบ่ขาด
<laughs> พอได้อยู่ได้กินครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ